เรื่องสยอง วิญญาณหลอน แขกไม่ได้รับเชิญ คนที่ชอบอ่านเกี่ยวกับเรื่องหลอนที่เป็นกระทู้ ขอหยิบยกมาอ่าน หากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษมาณที่นี้ ขอสวมบทเป็นคนเล่าเรื่องนี้ เราเป็นคนอีสาน เรียนจบจากมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งทางภาคอีสาน พอเรียนจบเราได้มีโอกาสมาทำงานที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งที่จังหวัดสมุทรปราการ โรงเรียนมีหอพักครูอยู่ในหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่อยู่หลังโรงเรียน หมู่บ้านนี้ใหญ่มาก มีซอยเยอะมาก ซึ่งหอพักครูจะอยู่ระหว่างซอยที่ 17 ถึง 19 หอพักมี2ชั้น เราได้ห้องข้างล่าง ห้องที่2 หลังห้องเราเป็นบ้านร้าง ไม่มีคนอยู่อาศัยต้นไม้ขึ้นรกมาก หญ้าวัชพืชขึ้นปกคลุมบริเวณบ้าน และที่สำคัญร้านขายของชำอยู่ไกลมาก ถ้าจำไม่ผิดอยู่ระหว่างซอย3 เวลาไปซื้อของก็จะยืมจักรยานรุ่นพี่ที่หอ เราชอบปั่นจักรยานออกไปซื้อของในช่วงเวลา 2 ทุ่มหรือ 3 ทุ่มเป็นเวลาประจำ วันแรกที่เราปั่นจักรยานเพื่อที่จะไปซื้อของ เราปั่นไปที่ซอย 19 ปั่นไปไม่ถึงครึ่งซอย ก็มีสุนัขไล่กัดอย่างเอาเป็นเอาตาย และก็เห่ามันน่ากลัวมาก วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปซื้อของอีก แต่ที่นี้เราเปลี่ยนซอยเป็นซอย 18 ปรากฏว่าไม่ต่างจากซอยที่ 19 เลย วันต่อมาเราก็ปั่นจักรยานไปอีก ไปที่ซอย 17 ในขณะที่ปั่นไปก็คิดว่าจะเป็นเหมือน2ซอยที่ผ่านมาหรือไม่ ปรากฏว่าทุกอย่างเงียบกริบ ไม่มีสุนัขออกมาไล่กัดสักตัว เสียงเห่าก็ไม่มี บรรยากาศสองข้างทางเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น มันดูรกร้าง ต้นไม้ขึ้น ใบไม้หล่นในบริเวณทาวน์เฮาส์ มีคนอยู่อาศัย อยู่แค่ไม่กี่หลัง ทำให้ดูวังเวงมาก แต่เราก็ไม่ได้คิดอะไร เพราะว่าเรารู้แล้วว่าซอยนี้ปลอดภัย หลังจากนั้นมาเราก็ปั่นจักรยานผ่านซอยนี้เป็นประจำ งั้นขอเข้าเรื่องเลย วันหนึ่งขณะที่เรากำลังนั่งเล่นเกมอย่างเมามัน ได้มีเสียงข้อความดังขึ้น เพื่อนเราทักมาบอกว่าให้เปิดกล้องคุยกัน เราก็เลยหยุดเล่นเกม แล้วเปิดกล้องคุยกับเพื่อน ตอนนั้นน่าจะเย็นมากล่ะ เราเปิดไฟในห้องไว้ ไฟตรงอื่นยังไม่ได้เปิด อ๋อ เราลืมบอกไปว่าเรานั่งเล่นคอมที่โต๊ะ หันหน้าไปที่บานเกล็ดข้างหลังเราเป็นเตียง เราเปิดประตูหลังห้องและเปิดประตูห้องน้ำไว้ ประตูทางเข้าจะตรงกับทางประตูห้องน้ำพอดี ฝั่งเพื่อนมีกันอยู่ 5-7 คน เพื่อนถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว พร้อมกับหมุนกล้องให้เพื่อนดู คุยกันได้สักพัก เราเลยบอกเพื่อนว่าจะไปเข้าห้องน้ำ พูดเสร็จเราก็ลุกไปเข้าห้องน้ำ พอกลับมาปรากฏว่าเพื่อนปิดกล้องไปแล้ว เราเลยถามเพื่อนว่าปิดกล้องทำไม เพื่อนเลยถามว่าอยู่กับใคร เราบอกว่าอยู่คนเดียว เพื่อนก็ย้ำถามอีกว่าอยู่กับใคร เราก็ยืนยันว่าอยู่คนเดียวจริงๆ และเพื่อนก็บอกว่าตอนที่เราไปเข้าห้องน้ำกล้องค้าง ตรงหน้าห้องน้ำแล้วเห็นเรากำลังจะไปเข้าห้องน้ำ เห็นผู้หญิงคนหนึ่งผมยาว ใส่เสื้อสีขาวและกางเกงสีเทา เราไม่เชื่อที่เพื่อนพูด เพื่อนส่งรูปมาเป็นหลักฐาน ส่วนเราก็อธิบายไม่ได้เหมือนกันว่ามันคืออะไร พอตื่นเช้ามาเราไปกินข้าวที่ร้านป้าข้างๆหอ โดยความที่อยากรู้เลยเอารูปไปถามป้าดู ป้าดูได้สักพักก็ส่งให้คนในร้านข้าวดูบ้างทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ผู้หญิงคนนี้เธอเป็นคนภาคอีสาน มาทำงานที่จังหวัดสมุทรปราการพร้อมกับแฟนของเธอ เธอทำงานก่อสร้าง สักแห่งในจังหวัดนี้ เธอพักที่ทาวน์เฮาส์ซอย 17 อยู่กันหลายคน แฟนเธอเป็นคนเจ้าชู้มีเมียน้อย และไม่ค่อยกลับมาหาเธอ ทำได้แค่รอคอย ตอนนี้เธอท้อง วันหนึ่ง แฟนเธอกลับมา เธอบอกกับเขาว่าเธอท้อง แต่แฟนของเธอบอกให้เธอไปทำแท้ง แต่เธอไม่ยอม แฟนของเธอเดินออกไปจากบ้านไปและไม่กลับมาอีกเลย ทำให้เธอคิดสั้น วันต่อมาเพื่อนๆของเธอออกไปทำงานกันหมด เหลือเพียงเธอคนเดียว เธอบอกว่าไม่สบายอยากพัก เพื่อนๆก็ไม่ได้เอะใจอะไร พอเพื่อนออกไปสักพัก เธอก็ผูกคอตายภายในทาวน์เฮาส์นั้น กว่าเพื่อนจะรู้ก็ตอนกลับจากที่ทำงานแล้ว เพื่อนของเธอนำศพของเธอไปยังบ้านเกิดของเธอ หลังจากที่เธอตายไปได้ไม่นาน เธอเฮี้ยนมาก หลอกคนที่อยู่ในละแวกนั้น บ่อยจนคนในซอยเริ่มทยอยกันไปทีละหลัง จนเหลือแค่ไม่กี่หลัง ป้าบอกว่าเธอเพิ่งหยุดเฮี้ยนไป3 เดือนก่อนหน้านี้ เราจะมาอยู่ เราก็ไม่ได้คิดอะไร เราใช้ชีวิตเหมือนเดิม เหมือนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากนั้นไม่นานมาก วันนั้นเป็นวันหยุดยาว ครูที่หอกลับบ้านกันหมด เหลือแค่เราคนเดียว ขณะที่เรานั่งเล่นเกมอยู่น่าจะประมาณ5 โมงเย็น เราได้ยินเสียงคนทุบประตูห้องน้ำปังปังปัง เสียงดังมาก มันดังมาจากห้องของเราเอง เราได้ยินเราก็เลยสะดุ้งตกใจมาก แต่ก็ทำเป็นไม่สนใจอะไร หลายวันผ่านไปขณะที่เรานอนอยู่ เราได้ยินเสียงคนเดินในห้องเดินไปเดินมา เราก็ทำเป็นไม่ได้ยินแล้วนอนต่อ และก่อนนอนคืนหนึ่งเราพูดออกไปว่า ถ้ามีจริงแน่จริง คืนนี้บอกหวยด้วยจะเข้าฝันก็ได้ แล้วอยากได้อะไรก็จะให้ พูดออกมาด้วยความโมโห ไม่ทันได้คิดอะไร แล้วเราก็หลับไป ฝันว่าเห็นตัวเองนอนอยู่บนเตียง แล้วได้ยินเสียงก๊อกแก๊กก๊อกแก๊ก ที่บานเกล็ดประตูหลังห้อง แล้วเราก็หันไปดู เห็นมือเหี่ยวเหี่ยวมีเล็บยาวมาก กำลังเอามือเข้ามาในบานเกล็ด ด้วยความที่เราตกใจคิดว่าเป็นโจร เลยลุกจากที่นอนแล้วไปหยิบมีดมาฟันที่มือนั้น เราได้ยินเสียงกรีดร้องสักพักก็หายไป แต่ได้ยินเสียงคนทุบประตูอยู่ข้างห้อง แล้วเสียงนั้นก็เงียบสักพัก เห็นเป็นเงาดำๆ รูปร่างคล้ายผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ปลายเตียง แล้วพูดว่าอยากได้หวยไม่ใช่เหรอ เราตอบไปว่าใช่ ผู้หญิงคนนั้นเลยใบ้หวยมา2 ตัว พอเราตื่นมาตอนเช้า โทรให้น้องซื้อให้ เราก็ซื้อนะ5 บาท เราไม่ชอบเล่นหวย พอวันหวยออกปรากฏว่าถูก เราโทรไปหาน้อง น้องบอกว่าลืมซื้อ เราไม่ได้อะไร หลังจากนั้นเราก็ลืมเรื่องนั้นไปเลย ช่วงนั้นเราไม่ได้อยากกลับบ้าน ขนาดมีวันหยุดยาวเราก็ยังไม่กลับ พอไปทำงานพี่ที่โรงเรียนทักว่า ทำไมช่วงนี้ดูคล้ำๆหน้ามองจัง โดนของหรือเปล่า เราก็บอกว่าไม่หรอกมั้ง ช่วงนั้นเราไม่ค่อยสบายบ่อยมากๆ เป็นๆหายๆ มีอยู่วันหนึ่งอยู่ๆ เราอยากกลับบ้านขึ้นมาซะงั้น เราเดินไปหาพี่บอกว่าอยากกลับบ้าน พี่เลยบอกว่ากลับด้วยกันไหม พี่จะกลับพอดี พรุ่งนี้ไปพร้อมกัน เราก็ตอบตกลงเพราะมีเพื่อนกลับ พอไปถึงบ้านยายถามว่าทำไมผอมจัง หน้าดูคล้ำมาก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปวัด ตื่นเช้ามายายพาไปวัด วัดนี้เป็นวัดป่า เป็นที่นับหน้าถือตาของคนในพื้นที่ พอเดินเข้าไปในศาลา พระพูดว่าโยมพาใครมาด้วย เราก็หันหลังกลับไปมองก็ไม่มีใคร พระบอกว่าโยมนั่นแหละ มีคนตามมาด้วย เราเลยลองเชิงพระรูปนั้น เลยถามไปว่าที่ตามมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ท่านตอบว่าเป็นผู้หญิง เราเลยถามแล้วมาจากไหน ท่านตอบว่าตามมาจากที่ทำงาน เราก็ถามอีกว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านตอบว่าแล้วโยมพูดอะไรกับเขาไว้ล่ะ เราก็นั่งคิดสักพักก็พูดขึ้นมาว่า อยากได้อะไรก็จะให้ ท่านเลยบอกว่านั่นแหละที่เขาตามโยมมา เราเลยถามว่าแล้วเขาต้องการอะไร ท่านเลยบอกว่าต้องการชีวิตของโยม ดีนะที่ดวงยังไม่ถึงคาด ป่วยบ่อยใช่ไหมเรา เราเลยตอบไปว่าใช่ ท่านบอกว่าไม่แปลกหรอก ที่เขาไปไหนมาไหนกับโยมตลอด ยายจึงถามพระว่าพอจะมีทางแก้ไหม ท่านเลยตอบว่ามี แต่ต้องทำภายใน3 วันไม่งั้นตาย ไปรดน้ำมนต์7 วัดภายในวันเดียว ต้องได้7 วัด และต้องทำภายใน7 วันนี้เท่านั้น แล้วเขาก็จะไม่มากวนอีก เรากับยายก็กลับบ้าน พอตื่นเช้ามาตากับยายก็พาไปรดน้ำมนต์7 วัด หลังจากนั้นมาเราก็ไม่เคยเจอเธออีกเลย